คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันอีกแล้วนะคะอ่ะรอบนี้ก็มาเจอกันดึกเลยนะทุกคนมาอยู่กันหน้าเกมเพื่อนรักสาวถ้ำนะคะอ่ะมาเออมาอะไร รอบนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะทุกคนก็มันหมดเวลาไปแล้วนะอ่ะแล้วก็ช่วง Jackpot Time รอบดึกนี่ก็ไม่มีสาวถ้ำนะ มีไอแปะมาแล้วก็วายบันดิโต้แล้วก็เกมนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยนะทุกคนตั้งแต่มันมันมาอ่ะแล้วก็มีเพื่อนๆแจก trick อะไรนิดหน่อยอ่ะมาดูกันหน่อยก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะคะอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะอ่ะโอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนป่ะ let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนแปดร้อยสามสิบหกบาทอ่าเดี๋ยวปรับ bet หน่อยนะ bet ยี่สิบไปเลยจัดมาเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่ทุนที่เติมเข้ามาอยู่แล้วนะทุกคนมันเป็นทุนที่ได้มาจากกำไรการเล่นแมวนะเมื่อเช้านี้เนาะเศษมันมีประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะเราก็เลยเอามาปั้นต่อเนาะเออเผื่อมันจะได้ไปอีกนิดนึงก็ยังดีนะอื้อหือไอ้น้ำเงินถ้าเปลี่ยนเป็นไอ้น้ำเงินนะสวยได้เอไอ้เขียวอื้อหือไม่ได้ขอให้มันแตกนอกหรือไม่ก็เข้าฟรีเองก็ดีนะทุกคนแต่ถ้ามันแตกนอกให้เราเราก็อาจจะซื้อฟรีเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็ดยี่สิบสาวถ้ำนี่คือซื้อฟรีแค่หนึ่งพันบาทเนาะมันก็ถูกกว่าเกมอื่นเนาะเกมอื่นนี่คืออือหืออือหือเกือบแล้ว อืม ได้คิวต่อ ไอ้เขียวไหมล่ะช่องแรก โอ้โห ก็ไม่ได้เกลือมากนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่จ่ายด้วย <laughs> คือดูดิ จ่ายทีละสี่บาทแปดบาท และคือเราเล่นเบ็ดยี่สิบไง มันหายไวนะ โอเค สวย ยังไง ยังไง อื้อหือ ไม่มีลุ้นเลยที่จะเข้าฟรี อือหือ สวย ไปต่อไหมล่ะ ไอหัวทองช่องแรก อือหือ อื้อหือ ไม่ได้ไอเขียว สลับกันอีกนิดเดียวก็คือได้แล้วนะล่ะ ไอ้ม่วง โอ้ สวยเพื่อน ไอ้เขียวช่องสอง เออ เอาดี เอาดี หัวทอง อื้อหือ ห้าร้อยสิบแปดบาท ก็ถือว่ายังแตกอยู่ อ่ะ ซื้อเลย อย่างน้อยก็มีกันเกลือไว้นะ ห้าร้อย ถ้าเบ็ดยี่สิบเกลือเราก็ยังเหลืออยู่ห้าร้อยไปซื้อเบ็ดสิบได้อยู่นะ เบ็ดสิบก็ซื้อฟรีห้าร้อยเนาะ หรือไม่ก็เบ็ดแปดซื้อสี่ร้อย โอ้โห แปดบาท ไอ้น้ำเงินช่องแรก สวย ได้อยู่ เออ เอาสิ พันแปด เกือบแล้ว เกือบไม่ได้แล้ว ช็อตเนี้ย อ่ะ จบ ไม้แรก สองพันหกร้อย บาท ถือว่าทำได้ดี ก็ปรับเบ็ดเลย เบ็ดสามสิบ มา สวย ไอ้เขียวต่อ เคช่องแรก ไอ้น้ำเงิน เค สวย สองตัวไปเลยพันแปด มาดิ เฮ้ย เขาเอาเรื่องว่ะ เพื่อนรัก สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาท ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เราเอากำไรมาเล่นต่อ แล้วเราก็ได้มาอีก สี่พัน ปังสุดๆ ทั้งเพื่อนรักแล้วก็ลูกรัก อ่ะ ที่เหลือก็คือว่าวรัวๆ แค่นี้ก็พอแล้ว สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท อ่ะ พอแค่นี้ทุกคนสำหรับทุน แปดร้อย อย่าเรียกว่าทุน เรียกว่ากำไร แปดร้อย แล้วก็ได้กำไรมาเพิ่มอีก สี่พัน อ่ะ ก็โอเคทุกคนพอแค่นี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย